ส่องเลขบ้าน น้องเห้มาหา ตุ้ยตุ่ยโพสต์ขำกลิ้ง อยู่ไหมแขกมาหาผงะน้องเห้ปีนเข้ารั้วบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ พิธีกรชื่อดังตุ้ยตุ่ยนะคะ โพสต์ขำกลิ้งนะคะ น้องเห้ปีนรั้วมาเยือนถึงบ้านนะคะ ขณะที่ชาวเน็ตแห่ถามเลขบ้านหวังไปเสี่ยงโชคนะคะ เพจ Facebook อาตุ้ยตุ่ยนะคะ ซึ่งเป็นเพจของดาราพิธีกรอารมณ์ดีชื่อดังนะคะ พุทธชาติ พงศ์สุชาติ หรือตุ้ยตุ่ยนะคะ ได้โพสต์ข้อความพร้อมภาพตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่นะคะกำลังปีนเข้าบ้านของคุณตุ้ยตุ่ยนะคะ โดยระบุข้อความแบบฮาๆว่าฮัลโหลมาหาตุยจ้า ตุยอยู่บ้านบ่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปนะคะ โลกออนไลน์ต่างส่องเลขบ้านคุณตุ้ยตุ่ยกันเลยนะคะ น้องเห้นี่ตัวใหญ่จริงๆนะคะกำลังปีนเข้าบ้าน <laughs> น่าตื่นเต้นนะคะฮือฮาเลยนะคะ ในขณะที่มีน้องหมาสองตัวไปยืนเห่าด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ซึ่งมีคนมาถามเลขบ้านเยอะเลยนะคะ โดยคุณตุ้ยตุ่ยนะคะ ก็ใจดีใจดีนะคะ ได้ทำลูกศรชี้ไปที่บ้านเลขที่ให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เลขบ้านคุณตุ้ยตุ่ยก็คือเลขบ้าน 25 นะคะ 25 นะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวเงินตัวทองขนาดใหญ่กำลังจะปีนเข้าบ้านนะคะ ตัวใหญ่จริงๆนะคะ ไม่รู้จะปีนเข้าไปทำอะไรนะคะ นี่เลยนะคะ สงสัยคงเหงาอยากมีเพื่อนคุยประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ใครเห็นก็ต้องเผ่นนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ 25 นะคะ สวัสดีค่ะ